แบบฝึกหัด 8.8 นะคะ แสดงวิธีหาความจุของภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ข้อที่ 1 นะคะ กล่องพลาสติกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดขนาดภายในได้ดังรูปนี้นะคะ เราก็จะได้วิธีทำนะคะ ความจุ ของทรงสี่เหลี่ยม มุมฉากนะคะ ก็จะได้เท่ากับความกว้าง คูณ ความยาว คูณ ความสูงนะคะ ดังนั้น กล่องพลาสติก มีความจุ ความกว้าง ความยาว และก็ความสูงนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 5,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะคำตอบนะคะ 5,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ถาดทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดขนาดภายในได้ดังรูป วิธีทำนะคะ ความจุของทรงสี่เหลี่ยม มุมฉาก ก็จะเท่ากับความกว้าง คูณ ความยาว คูณ ความสูง ดังนั้น ถาดมีความจุนะคะ ความกว้าง ความยาว แล้วก็ความสูงนะคะ ก็จะได้ 6,750 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะคำตอบนะคะ 6,750 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ถังน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง 1.2 เมตร ยาว 1.5 เมตร และสูง 1 เมตรนะคะ วิธีทำความจุ ของ ทรง สี่เหลี่ยม มุมฉาก ก็จะเท่ากับ ความกว้าง คูณ ความยาว คูณ ความสูงนะคะ ดังนั้น ถังน้ำ มีความจุ ความกว้าง ความยาว แล้วก็ความสูงนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 1.8 ลูกบาศก์เมตรนะคะ ตอบ 1.8 ลูกบาศก์ เมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ สระน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีพื้นที่ฐาน 20 ตารางเมตร และลึก 1.20 เมตร วิธีทำนะคะ ความจุ ของ ทรงสี่เหลี่ยม มุมฉาก ก็จะเท่ากับ พื้นที่ฐาน คูณกับความสูง ดังนั้น สระน้ำนะคะ มีความจุ พื้นที่ฐานก็คือ 20 นะคะ แล้วก็คูณความสูง 1.20 ก็จะเท่ากับ 24 ลูกบาศก์ เมตรนะคะ ตอบ 24 ลูกบาศก์ เมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ กระถางทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดขนาดภายในได้พื้นที่ฐาน 196 ตารางเซนติเมตร และสูง 42 เซนติเมตรนะคะ วิธีทำนะคะ ความจุ ของ ทรง สี่เหลี่ยม มุมฉาก เท่ากับ พื้นที่ฐาน คูณ ความสูงนะคะ ดังนั้น กระถาง มีความจุ พื้นที่ฐาน 196 คูณ ความสูง 42 นะคะ ก็จะได้ 8,232 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ คำตอบนะคะ 8,232 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ